เราก็จะย่างก้าวสู่บวรพระพุทธศาสนา อาจจะไม่ได้มาหนุนตักแม่ อาจจะไม่ได้ มากอดแม่ แต่ใช่ว่าเป็นครั้งสุดท้าย แต่การที่ ลูกมาประกาศคุณงามความดี ให้แม่ได้ชื่นใจ ให้แม่ได้อบอุ่น หลายสิบปีแล้วลูก สองมือแม่ เคยอุ้มจับ ประคองเจ้า สองมือแม่ ที่นั่งอยู่ตรงหน้านี้ คอยดูแล วันหนึ่งวันใดเจ้านาคครับ หมดแม่ไป ใครเล่า จะมาทดแทนแม่คนนี้ได้ ถามนาคสักคำว่านาคครับ ตอบดังๆนะครับทั้งคู่ นาครักแม่ไหมครับ คนเราทุกคนเกิดมา รักแม่ทุกคน แต่นาคครับ ถ้าหมอจะถามไม่ผิดถามคำถามนาคอีกสักคำว่า นาคเคยทำให้แม่เสียใจไหมลูก
เคยครับ
เคยครับ นาคเคยผิดต่อแม่คนนี้ นาคเคยตะบึ้นตะบอนงอนใส่แม่ บอนเอ้ย นกเอ้ย ช่วยแม่ทำงานบ้านได้ไหมลูก ไม่ได้หรอกแม่ แฟนฉันรออยู่ เป็นคำตอบที่ มันแน่นตรึงตราใจอยู่กับอกแม่ แต่ลูกเอ้ย แม่ไม่เคยโกรธ แม่ไม่เคยว่า ลูก ขึ้นชื่อว่าลูก จะเลว จะชั่วยังไง หัวอกความเป็นแม่ ให้อภัยลูกได้เสมอ แม่ครับ หมอเป็นตัวแทนนาคทั้งสองอยากจะถามความในใจของแม่ อีกสักคน ลูกที่นั่งอยู่ตรงหน้าแม่นี้เคยทำผิดต่อแม่ไหมครับ
เคย
เคยทำให้แม่เสียใจไหมครับ
เสียแต่ให้ไปเอาไปตลอดจ้ะ
แม่เคยให้อภัยเขาไหมครับ
ให้มาตลอดจ้ะ
เห็นไหมนาค แม่ให้ตลอด ขึ้นชื่อว่าลูก เลือด มันย่อมข้นกว่าน้ำ ใครจะเอามีดมาเถือน เอาเลือดของลูกไปแม่คนนี้ยอมไม่ได้ แต่วันนี้นาคเอ้ย ขยับเข้ามาใกล้ๆแม่เถอะลูก ขยับไปใกล้ๆแม่ อ้าแขนเข้าไว้ กอดแม่อีกสักคนเถอะลูกนะ ผมจะบวชให้แม่ พับเพียบลงไปเลยลูกกอดแน่นๆกอดเหมือนเรายังเด็กอยู่
แม่นี
และฟังกลอนน้
มีบีุ้ญคุณอัน
นานแล้วลูก
ใหญ่หลว
ไม่ได้ฟังนั่งพับเพียบลงไป
ง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล
แม่ครับ ผมจะดีกับแม่อีกแล้ว
แม
ผมจะไม่ดื้อ
่เราเฝ้า ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไป จนไกล
20 ปีที่แม่รอคอยลูกเอ้ย
แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ
อุ่นใดเราจะเท่าอุ่นอักแม่
เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไร ไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี
ขยับเข้าไปลูก อย่าทิ้งมือ
้
กอดแม่เขาไว้ลูก
จะมีอะไร
อย่าละมือออกจากอกจากเอวแม่
เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า
กอดให้แน่นๆ
ลูกคิดถึงค่าน้ำน
กอดด้วยความรัก ความอบอุ่นที่แม่เคยมีให้
ม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
เพลงนี้แม่ก็เคยร้อง
ค่าน้ำนมควรชวนให้
เจ้าเคยฟังไหมล่ะลูกเอ้ย หม่อนเอ้ย
ลูกฟัง
นกเอ้ย
แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน
น้ำตาแม่ไหล ความดีใจนะลูกนะ
ทดแท นไม่สิ้น
แม่ไม่ได้เสียใจ
พระคุณแม่ เอ๋ย
สาธุอุ่นใดเล่าจะอุ่นเท่าอกของแม่ จะมีเพื่อนมีแฟนกี่ร้อยกี่พันก็ไม่เท่าอกแม่หรอกนาคเอ้ย อีกสักนิดจะไม่เอื้อนไม่เอ่ยจะไม่กล่าวก็ไม่ได้ก็คือคำว่าพ่อ ยากนักกว่าจะเป็นพ่อได้ กว่าจะมีลูกได้หันไปทางพ่อลูกคุกเข่าเอาให้ชิดเข่าพ่อเลยไม่ต้องกลัวแล้ววันนี้เป็นไงเป็นกันกลัวมาหลายปีแล้ววันนี้จะบวชนะพ่อ ขอให้ไอ้หนูขอให้ไอ้หนูนี่อยู่ใกล้ๆให้พ่อสักคนเถอะ พ่อ ให้พ่อแบมือ ทั้งคู่ นาคประนมมือ ทอดตาลงไปในมือพ่อสิลูก ไอ้สองมือนี้นี่แหละ ที่คอยหา คอยเหน็ดเหนื่อยให้ลูก ให้ลูกได้มีกิน ให้เมียมีความสุข คนอื่นจะว่าพ่อขี้เมา คนอื่นจะว่าพ่อเป็นคนเกเร พ่อไม่โกรธหรอกลูก พ่อไม่ว่าหรอกลูก ถ้าลูกจะพูดตามเขา แต่พ่อคนนี้ มีความรักฝังใจ ของพ่อเสมอ ถึงพ่อจะเคยดุ ถึงพ่อจะเคยตี แต่มันก็ไม่เจ็บเท่าที่พ่อตีลูกหรอกนะลูกเอ้ย นาคครับ ถามนาคทั้งสองว่าเคยทำให้พ่อเสียใจไหมลูก
เคยครับ
ตอบดังๆตอบออกมาจากใจเลยลูกไม่ต้องอายละ นาคเคยทำให้พ่อร้องไห้ไหมลูก
เคยครับ
เคยให้ท่านเสียใจ <laughs> เคยให้ท่านร้องไห้ มันเป็นธรรมดาสัจธรรมของมนุษย์ มีพ่อ ก็ต้องมีลูก แต่คำว่าพ่อนะลูกจำไว้ เมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียกว่าพ่อ เขาเรียกว่าเป็นผู้พอ ทำงานหนักมาสักเท่าไหร่ก็พอเพียง พอใช้ พอที่จะดูแลแม่ พอที่จะดูแลภรรยาสุดที่รัก เพียงพอที่จะเก็บหอมออมริบไว้ใช้กันสองคน แต่ยามหนึ่งลูก คำว่าพอมันหมดโอกาสแล้ว มันมีไม้เอกมาตกใส่บ่าพ่อ เขาจึงเรียกว่าพ่อ พ่อจึงมีความหมายคือผู้ให้ ให้ลูกไม่เคยคิด ให้ลูกไม่เคยท้อ นาคครับ พ่อบางคน หลังสู้แดด หน้าสู้ดิน ลำบากตรากตรำอยู่กลางไร่กลางนา ก็หวังจะมาให้ลูกเมียให้อิ่ม แต่นาคเคยถามพ่อไหมล่ะลูก พ่อ กินน้ำเย็นสักแก้วไหมเคยถามไหม พ่อกินข้าวหรือยังนาคเคยถามไหม ถ้าหมอพูดไม่ผิดก็ไม่เคยถาม เพราะลูกทุกคนคิดอยู่เสมอว่าพ่อเนี่ยหากินเองได้ แต่เพียงคำพูดสักคำให้กับพ่อผู้เป็นพ่อ พ่อก็ดีใจแล้วลูกเอ้ย ขยับเข้าไปใกล้ๆสิลูก กอดพ่อสักหน่อยลูก กอดพ่อเหมือนกอดแม่กอดแน่นๆซะลูก
พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อชีวิต
นี่แหละคำว่าพ่อ
ยิ่งใหญ่กว่าปัต
หลั่งน้ำตามาก็เพื่อ
ภี
ความดีใจ
ขอ สดุดี คุณพ่อ ลูกๆทุกคนจะรวยหรือจนอย่ารังรอรีบทดแทน คุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่านตาย พระคุณของพ่อสูงพอพระเบื้องบน ลูกชายหญิงกี่คน พ่อก็ทนเลี้ยง ได้ ได้ดิบได้ดี อย่าพากันหนี พ่อไป พ่อคนเดียวเลี้ยง ให้ได้ หญิงและชายคนไตรตรอง พ่อนี้ เงินไม่มี แสนยากจน
พ่อก็ทนลูก
แต่ บวชลูกทั้งคน
วันนี้ดีใจ
ต้องดิ้นรนหาเงินทอ
ได้บวชลูก
ง
เป็นองค์สักที
นาคเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มนมองบวชให้คนยกย่อง ญาติพี่น้อง ได้เห็น
ดีแล้วลูกพ่อไม่อายใครแล้วลูก
พระคุณของพ่อ
ได้บวชลูกแล้ว
ที่ได้ก่อกำเนิดมา นาคเอ๋ยได้ลืมตาจนวาสนา สูงเด่น พ่อยังไม่ตายนาคอย่าได้สร้างเวร
พ่อครับ
ได้บวชให้พ่อ
ผมรักพ่อ
ตอนเป็น ดีกว่าบวชเณร หน้าไฟ
พ่อคนนี้แหละลูก ให้เลือดให้เนื้อลูกได้เสมอ ชื่นใจ เอาละนาค